มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ หลายคนก็จะตั้งคำถามครับ อาจารย์ใจร้อนนะเนี่ย เมื่อไหร่จะสอนสร้างเพจสักทีนะครับ ไหนบอกว่าจะมาสอนสร้างเพจใจเย็นๆนะครับ สร้างเพจครับมันไม่ยากครับ แต่ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเลยนะครับ ติดกระดุมเม็ดแรกผิดครับ มันก็จะผิดไปเรื่อยนะครับ ถ้าอาจารย์จะไม่มาสอนเรื่องนี้ อาจารย์สอนสร้างเพจอย่างเดียวครับ แล้วก็รับค่าวิทยากรตรงนั้นนะครับ อาจารย์ก็สามารถทำได้ครับ แต่ว่าอาจารย์เป็นห่วงคนที่ยังไม่มีพื้นฐานนะครับ ในตรงนี้เลยนะครับ เราสร้างเพจก็เพื่ออะไรครับ เราสร้างเพจมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ต้องสอนเรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเป็นความรู้ขั้นสูง เป็นทฤษฎีขั้นสูง มันไม่ใช่ครับ มันเป็นความรู้ทั่วไปนะครับ เป็นความรู้พื้นฐานแค่นั้นเองนะครับ อยากจะเรียนแบบ advance อาจารย์ก็สอนได้นะครับ แต่ว่าอาจารย์ดูจากกลุ่มเป้าหมายแล้วนะครับ คิดว่า advance อาจจะไม่ไหวนะครับ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ เอาเบื้องต้นก่อนนะครับ เราสร้างเพจมาเพื่ออะไรครับ 1ทำให้คนค้นหาเราเจอครับ ถ้าวันนี้ผมมาสอนสร้างเพจปุ๊บแล้วค้นหาเพจคุณไม่เจอ คุณขายได้ไหมครับ แน่นอนครับ ขายไม่ได้ครับ นะครับ ก็คือเราสร้างเพจมาเพื่อสุขอย่างนี้ครับ ก็คือทำให้คนค้นหาเราเจอ นะครับทำให้คนค้นหาเราเจอนะครับ พอค้นหาเราเจอเขาก็มีโอกาส ซื้อจากเรา แล้วก็เราก็มีโอกาสได้ขายของถูกไหมครับ แต่ถ้าเขาไปค้นหาบนโลกออนไลน์บน Google ก็ดี Facebook ก็ดี แล้วไม่เจอเราอะนะครับ คุณก็ไม่มียอดขาย พอมียอดขายคุณก็ ทำเพจไปก็เท่านั้นแหละ นะครับทำเพจไปก็เท่าไหร่ไม่เห็นขายได้เลยนะครับ คุณก็จะหมดกำลังใจแล้วก็สุดท้ายเพจนั้นมันก็จะไม่เคลื่อนไหวมันก็เคลื่อนที่ครับ แล้วเพจนั้นก็จะถูกปิดไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือเราทำเพจมานะครับ เพื่อให้คนค้นหาเราเจอ นะครับ คนจะเจอเราจากการค้นหาได้ยังไงนะครับ ก็คือเราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่าคอนเทนต์ครับ เดี๋ยวเราจะลงลึกในส่วนของไม่ลงลึกครับ ลงตื้นๆแล้วกันนะครับ ในส่วนของคอนเทนต์นะครับนะครับ ก็คือส่วนในส่วนของคอนเทนต์นะครับ ก็คือเราจะทำคอนเทนต์ยังไง ให้คนหามาเจอเพจเรา นะครับ บางคนสร้างเพจครับโหบางคนหลายคนสร้างเพจเยอะเลย แต่พอบอกให้เพื่อนค้นหาชื่อนี้เพื่อนหาไม่เจอ นึกภาพออกไหม <laughs> พอเพื่อนโอ้ยบอกชื่อเพจสะกดตรงถูกทุกตัวเป๊ะมาเลย แต่ว่าเพื่อนหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ หรือว่าลูกค้าเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอพอหาไม่เจอเฮ้ยหาเจอยากจังเว้ยไปซื้อเจ้าอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะแฮ็กลูกค้านะครับ มาเป็นลูกค้าเราจากการที่เขาค้นหาเราเจอบนโลกออนไลน์นะครับต่อมานะครับ พอค้นหาเราเจอครับ จุดมุ่งหมายในการสร้างเพจของเราก็คือตรงนี้ครับ การรีวิว นะครับถ้าเราขายสินค้าดีบริการดีแล้วก็บริการหลังการขายดีนะครับลูกค้าจะเกิดความประทับใจนะครับพอประทับใจเสร็จแล้วครับเขาจะรีวิวบอกต่อให้เรา นะครับเขาจะรีวิวบอกต่อให้เราอาจจะไปโพสต์เล่าให้เพื่อนเขาฟัง นะครับหรือบางคนเขาอาจจะมาเขียนรีวิวที่เพจเรา นะครับเนี่ยครับมันก็จะเกิดรีวิวพอเกิดรีวิวครับระหว่างที่เราไป หาลูกค้าใหม่เองกับลูกค้าเดิมนะครับที่เคยซื้อของเราไปแล้วใช้ของเราไปแล้วมีประสบการณ์ในการซื้อสินค้าเราไปแล้วท่านคิดว่าแบบไหนลูกค้าจะเกิดการ นะครับซื้อ เพิ่มได้มากกว่ากันนะครับ แบบแรกนะครับก็คือ เราไปหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยนะครับแบบที่สองครับลูกค้าเก่านะครับลูกค้าเดิมที่ซื้อของเราไปแล้วไปรีวิวบอกต่อนะครับแน่นอนครับตรงนี้ครับมันจะช่วยเราในการ เพิ่มยอดขายหรือว่าปิดการขายได้ถึง 70% นะครับซึ่งหลายคนเนี่ยไม่เคยใส่ใจเรื่องนี้ครับหลายคนอุ้ยอยากจะมีลูกค้าเยอะก็ไปหาลูกค้าใหม่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ลืมไปครับว่าทรัพย์สินของเราก็คือลูกค้าเดิมเหล่านี้แหละคือทรัพย์สินที่มีค่าและก็ล้ำค่าที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะต้องรักษานะครับลูกค้าเดิมของเราไว้ให้มากที่สุดนะครับลูกค้าใหม่ต้องหาแหละนะครับแต่ลูกค้าเดิมก็ไม่ควรทิ้งครับเพราะว่าเขาคือทรัพย์สินของเราแล้วเขาเคยมีประสบการณ์ในการใช้สินค้ากันแล้วแค่เขาบอกต่อ เราไม่ต้องพูดเยอะให้เจ็บคอครับลูกค้าก็ซื้อเพราะการบอกต่อไปแล้วนะครับซึ่งตัวนี้จำเป็นนะครับสำคัญมากเห็นไหมครับนี่คือทำไมอาจารย์ต้องให้ความรู้เรื่องนี้ก่อนการสร้างเพจ นะครับก่อนการสร้างเพจเพราะว่าถ้าไม่รู้ สร้างเพจครับ บอกตรงๆนะครับ มันง่ายนิดเดียวครับเด็กประถมก็ทำได้ครับใช้เวลาแค่นาทีเมื่อก่อนมันทำยากครับแต่นี้โอ้ง่ายมากๆนะครับใช้เวลาแค่5นาทีครับแต่ทำเพจเสร็จแล้วขายได้ไม่ได้อันนั้นไม่รู้นะครับ <laughs> ขายได้ไม่ได้อันนั้นไม่รู้ไม่การันตีนะครับแต่วันนี้ครับก็คืออาจารย์อยากให้ท่านมีความรู้พื้นฐานมี mindset นะครับที่ถูกต้องก่อนที่เราจะมาสร้างเพจก็เหมือนเราวางแปลนบ้านเราก่อนครับก่อนที่เราจะสร้างบ้านบ้านเราก็จะมาสวยนะครับแต่ถ้าเราสร้างบ้านเลยโดยที่ไม่วางแปลนครับโอ้โหเดี๋ยวก็สร้างนู่นสร้างนี่ต่อเติมไปเลยครับบ้านไม่จบไม่สิ้นนะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับเป็นเสาหลักนะครับในการที่เราจะสร้างเพจให้มันเติบโตและก็มียอดขายในอนาคตนะครับโอเคเมื่อกี้อาจารย์ค้างเอาไว้ในส่วนของคอนเทนต์นะครับ นี่ นะครับคอนเทนต์หลายคนเพิ่งอาจจะเคยได้ยินครั้งแรกด้วยซ้ำนะครับคำว่าคอนเทนต์เนี่ยนะครับอะไรคือคอนเทนต์อาจารย์นะครับเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยไม่ได้เหรอนะครับโอเคนะครับมันเป็นภาษาที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทับศัพท์นะครับเป็นทับศัพท์ที่เขาใช้กันในการตลาดออนไลน์เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาใช้กันบ่อยๆประจำอาจารย์ก็จะขออนุญาตนะครับเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับแต่ว่าให้เราเรียกให้มันติดปาก นะครับให้เราเรียกติดปากคอนเทนต์นะครับถ้าแปลเป็น เอางี้อาจารย์สรุปให้ฟังง่ายๆแล้วกันนะครับนิยามง่ายๆแล้วกันนะครับคอนเทนต์ก็คือสื่อครับ สื่อที่เราจะส่งไปยังผู้บริโภค นะครับสื่อที่เราจะส่งไปถึงผู้บริโภค นะครับก็คือเราจะส่งสื่อเนี้ยนะครับส่งสื่อเนี้ยไปให้ผู้บริโภค นะครับตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อก่อนนะครับคอนเทนต์แบบเดิมๆก็คือจะเป็นพวกรายการทีวีอย่างเช่นข่าวนี่ก็เรียกว่าคอนเทนต์ละครนี่ก็เรียกว่าคอนเทนต์เกมโชว์นี่ก็เรียกคอนเทนต์หรือว่าหนังสือที่เราอ่านหนังสือพิมพ์นะครับที่มีข่าวต่างๆแบบนั้นเขาเรียกว่าคอนเทนต์ นะครับหรือว่าคอนเทนต์หรือว่าสื่อหรือว่าเนื้อหานั่นเองนะครับ สื่อหรือว่าเนื้อหาที่เราจะส่งไปให้ผู้บริโภคครับ คราวนี้นะครับคอนเทนต์มันก็จะมีแบ่งประเภทหลักๆนะครับที่เราเจอบนโลกออนไลน์นะครับมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ประเภทนะครับประเภทแรกประเภทที่1ครับ เยอะและก็ทำง่ายที่สุดครับก็คือ เป็นอักษร หรือข้อความ นะครับ อันนี้รูปแบบคอนเทนต์แบบที่1หรือว่าสื่อแบบที่1ก็คือเป็นอักษรหรือข้อความ นะครับก็คือเราพิมพ์ข้อความเล่าเรื่อง นะครับให้คนเข้ามาอ่าน นะครับแล้วก็มาสนใจสินค้าเราหรือว่าบริการเราหรือว่าติดตามเรานะครับติดตามเรานะครับอันนี้คือแบบที่1ง่ายที่สุดใครๆก็เขียนได้แต่เขียนยากที่สุดก็คือเขียนเล่าเรื่องให้คนเห็นภาพ นะครับเพราะว่าสมองมนุษย์นะครับสมองมนุษย์เนี่ยจะจำเป็นภาพเสมอนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เขียนแล้วทำให้คนอ่านเห็นภาพนะครับทำให้คนอ่านเห็นภาพ เขาก็จะมีโอกาสที่จะปิดการขายได้เยอะกว่านะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องมีทักษะในการเขียนด้วย นะครับแต่ว่าในคอร์สนี้อาจารย์ อาจจะมีในส่วนของทักษะการเขียนให้เล็กน้อยนะครับเพราะว่าถ้าจะเรียนหลักสูตรนี้ครับ คุณจะต้องเรียนอย่างน้อย 5-7 วันนะครับแต่วันนี้เราย่อมานะครับย่อมาสรุปย่อๆมาให้ท่านได้เรียนกันนะครับต่อมาครับนอกจากข้อความแล้วเพิ่มเลเวลขึ้นมานิดนึงนะครับก็คือรูปนะครับรูปถ่ายหรือว่ารูปภาพนะครับ รูปถ่ายหรือว่ารูปภาพนะครับรูปถ่ายหนึ่งรูปนะครับสามารถ สื่อความหมายตัวอักษรได้เป็นร้อยเป็นพันตัวอักษรนะครับแค่รูปเดียว นะครับแค่รูปเดียวนะครับก็สามารถสื่อความหมายแทนตัวอักษรหรือข้อความได้เป็นร้อยเป็นพันข้อความ นะครับเพราะว่าอะไรครับมนุษย์รับรู้ภาพแล้วก็จดจำภาพได้เร็วอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตะกี้นะครับต่อมาครับแบบที่3 เป็นภาพเหมือนกันครับแต่เป็นภาพ เคลื่อนไหว นะครับเป็นภาพแบบเคลื่อนไหวหรือว่าเราเรียกง่ายๆว่าคลิปหรือว่าวิดีโอนั่นเองนะครับคลิปหรือว่าวิดีโอนั่นเองนะครับคราวนี้3อันเนี้ย มันแตกต่างกันยังไงนะครับ2อย่างเนี้ยนะครับทุกคนพิมพ์ได้ ทุกคนถ่ายรูปได้ นะครับ2อย่างนี้ เยอะครับ <laughs> สองอย่างนี้เยอะเพราะอะไรครับทุกคน ก็ต่างทำได้ นะครับทุกคนก็ต่างนะเพราะพอทุกคนทำได้ครับมันก็เยอะนะครับพอมันเยอะคู่แข่งเราก็เยอะไปด้วยโอกาสที่เราจะ เหนือคู่แข่งก็มีน้อยครับมีน้อยนะครับอย่างเช่นข้อความคำถามก็คือถ้าเราเขียนมันเป็นข้อความยาวเหยียดเลยถามว่า